ผมจะมาเล่นลิโป้ในโหมด 3-3 แล้วทีมผมดูครับ โคตรตึงครับ ฝั่งเขามี เม็ดเทาสองคนน้องเม็ดเขียวหนึ่งคนแล้วเราก็มีเม็ดฟ้าหนึ่งคนเม็ดม่วงหนึ่งคนแล้วก็มีเขียวหนึ่งคนนะครับ โคตรตึงอ่ะ โคตรตึงครับ เราวิ่งเนี่ยเราวิ่งเม็ดส้มนะโอ้โหโคตรตึงอ่ะ เชียวเนี่ยเอ้ย ฉันใน เอ้ยที่ในประเทศอะไรที่นี่ประเทศสกิปปี้นี่มันเวลาของนกคุมลีว่าจะปักกี่โมงนี่มันเวลาของนกคุมลี แล้วก็มาแย่ง คลิปไว้เหี้ยฮุบ ไว้ฮุบซุบซุบซุบไอ้สกิปปี้อย่าไปดิ มูฮ่าฮ่า ไว้ กดเดินไม่ติด ก็ว่าอยู่ทำไมกูสตาร์ทนานจังวะกดเดินไม่ติด ไอ้สัส ไม่ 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 ไอเวทเพื่อนกันเลยกัน เจอกูแน่ เล่นเกมกันเนี่ย เราแก้แค้นให้เพื่อนของเรานะครับ ว้ายเนี่ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้โอ้ย สัตว์ฝ่ายตรงข้ามแม่งคุ้มจัดๆเลยอ่ะ โอ้ย เสียงวันนี้โอ้โหสัตว์น่ากลัวชิบหายเลย โอ้ยฉันน่ากลัวมาก ไอ้โฟเรนแม่ง ไอ้ไม่โฟเรนไอ้กากไอ้โง่กูนึกว่ามึงจะเก่งที่แท้มึงก็มานั่ง AFK พ้องตาย นิสันดูแล้วฝ่ายเราไอ้ฝ่ายเราแหวนนิสันแหวะ ว่าชิปกี่โมงนี่มันเวลาผมขอฟาร์มก่อนไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลบได้แบบดิจิตอลไอ้น้องตัดไม้ดีไม่ขอโทษครับพี่ สลอบ สลอบเราคุยกันดีๆนะครับสลอบสลอบครับเราคุยกันดีๆนะครับ คุณหลอครับเราคุยกันดีๆได้นะครับสลอบสลอบสลอบครับเราคุยกันดีๆได้นะครับสลอบครับอย่าทำอะไรกันเลยนะครับสลอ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 บ โอ้ยทีมกูไม่ได้เปรียบจริงปะเนี่ยสัส มึงเล่นเออกันเนี่ย กูไม่มีอันตีไอ้สัสฟอเรนกูจะดูฟอเรนเนี่ยสัสฟอเรนนั่นเป็นไง สัตว์แม่งเริ่มเกมแค่ไม่กี่นาทีแม่งปากันไปเท่านี้เลยเนี่ย โอ้ยเฮียแล้วแม่งกดอันติโอ้โหคิกซี่สัตว์โอ้โห ไอสัตว์ตัน โอ้ยสัตว์เอ้ย แม่งแย่งแวนกูไปสัตว์ แย่งแวนกูยังมาทำอย่างนี้ใส่กูอีกขายหน้า มึงป้าว่ามึงกำลังเล่นอยู่กับเมนแวนเนี่ยฮะ มึงกำลังเล่นอยู่กับเมนแวนเนี่ยแล้วมึงทำไม่เวนแวนขายหน้ามึงพวกมึงรู้ไว้ซะด้วยโอ้เชี่ย โหแม่งแรง แรงแบบชิบหายไอ้ โอ้โหสัตว์แล้วดู ทีมนี้นะครับเป็นทีมตัวที่เป็น main ผมทั้งนั้นเลยฟอร์เรนก็ main ผมแวนก็ main ผมและดูสิ่งที่มันทำต่อหน้า main ทั้งสองตัวสิครับ ฮะ โอ้ย ยอมจำนนกับคำว่าลาก่อนยอมจำนนแล้วรักสักเท่าไร yeah ฮุบอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้แล้วอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้แล้วแล้ว โอ้โห แม่ง เอ้ย ไอ้ห่า เอ้ย โอ้ยทีมกูมึงเป็นอะไรกันวันวัน <laughs> กูต้องเจอเยอะอะไรบ้าง เนี่ยแหละเหตุผลที่ผมชอบเล่นกับบอทนะทุกคนเพราะว่ามันจะเจอมาแบบเจอทีมอย่างเงี้ยทุกคน และทีมแบบเนี้ย มันทำให้ผมปวดหัวผมต้องกินพาราวันละ10 กว่าเม็ดทุกคน ทุกคนรู้อะไรบ้างไหมผมต้องกินพาราวัน10 กว่าเม็ดเนี่ย โอ้โหทุกคน โอ้ my god ดูสิ่งที่พวกมันทำสิผมกินพาราวัน10 เม็ดทุกคน โอ้ my god จากวันวันหนึ่ง สิ่งที่กูต้องเจอเนี่ย จัดแม่งแพ้เลย ไม่จัดกูเคือง ไม่ไงมึงก็แพ้อะฟอเรน เหมือนพวกมึงโยนกันอะไอ้จัดตาเนี่ยเหมือนพวกมึงโยนอะ คือมึงโยนชัดๆเลยตอนเนี้ย 5 นาทีแม่งจบเกมแล้วมึงดู ไอ้ทีมแม่งโยนขนาดไหนวะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ดูเป็นเม็ดม่วงไม่เล่นได้แค่เนี้ยไอ้สัตว์ดู เม็ดม่วงเล่นได้แค่นี้ ไข่หน้าเม็ดฟางสัตว์ โอ้ย โอ้ยปวดหัวมาผมเคืองครับทุกคน อีกตาหนึ่ง เคืองมากเลยนะเนี่ยเอาจริงเนี่ย สัตว์กูโคตรเคืองเลยอะ แม่ง ผมจะเอาลิปโป้ไปเหมือนเดิม และฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า ผมเห็นตาเมื่อกี้เขาเล่นสจวตแล้วเขาเล่นเก่งมากผมเอาสจวตไปดีไหมอะทุกคน สจ๊วตดีไหม เอาลิโป้ไปดีกว่าเนาะ โคตรหล่ออะลิโป้อะ skin อิจิโกะนะทุกคน ช่วงนี้คุณก็อาจจะเห็นผมเล่น ลิโป้บ่อยไปหน่อยนะ ดูดิรูปโปรไฟล์ในการโทรกลุ่มของผมยังเป็นลิโป้เลยทุกคน ก็คือแบบอิจิโกะนะ skin เขาสวยมากจริงๆอะแล้วผมเป็นคนที่แบบ รักปีดใช่มรณะมาก โอ้ย แต่เกมนี้มัน กินตังค์ผมไปเป็นพันแล้วนะทุกคน เป็นพันๆแล้วอะ ใช่คนเดียวกันป่ะที่เล่นกับตามเมื่อกี้ที่เขาเล่นฟอร์เรนอะ ผมจะตบเขาให้แหลกเลยไหม จะเคยยี่อยู่ให้แหลกเลยดีไหมเอาไหม แต่ว่าตอนนี้ผมจะโฟกัสไปที่ carry นะ ผมจะ คอยรู้ฮะ <laughs> เยี่ยไฟแล้วมันรองเท้าวิ่งวิ่งเร็วสองอันเลย ผมจะโฟกัสไปที่ carry นะ ผมจะล้วงแต่ carry เพราะว่า carry ตัวเนี้ย เห็นไหมทุกคนเขาเป็นเม็ดทองนะ ซึ่งเขาอาจจะเก่งมากๆเลย ส่วนไอฟลอเรนติโนเนี่ยผมค่อยเก็บทีหลัง คือตอนนี้ ผมรู้สึกว่าซีซีมันเยอะนะ ออกรองเท้าซีซีเหมือนปกติเลย แต่ถ้าซีซีไม่เยอะผมจะออกไปรองเท้าก่อนนะปกติ แต่ว่าอันนี้เหมือนซีซีจะเยอะ ปุ๊บ โอ้โหแล้วมันกดวิ่งเร็วเลยไอ้สัตว์ แวนได้ buff ไปนะทุกคน แวนคนนี้เขามาเอา buff เราไป เพราะฉะนั้นเราจะไปช่วยเขาในการต่อสู้แล้วเราจะก็ไปสู้เป็นทีมแล้วก็จะแพ้นะทุกคน นี่ step ผม ใครกวนตีนผม ผมก็จะปรับแพ้ ใช่ทีมกูจะแพ้ <laughs> นี่แหละ ชื่อในไลน์ผมจึงไม่มีใคร มันเลือดน้อยก็เด็ดแล้วมันลอยเลือดแล้วมันก็เก็บแล้วมันก็ไม่ให้กูได้เลือดน้อยกว่าถึง10กว่าเท่านะทุกคนมันเป็นการกระทำที่แย่มากเลย ว้ายเหี้ยอย่าทำแบบนี้ มันก็ กูยังไม่ตาย โอ้ย กูยังไม่ตาย สวย เก็บฟอร์เรนนั่นสวยสตาร์เมื่อกี้มันโยนนี้นะ สวย นั่นแหละเก็บแวนมา แต่นี่เหมือน เกมมันจะดีนะ ตอนนี้เกมดีเว้ยทุกคน เออตอนนี้เกมดีว่ะ อุ้ยมีเปอร์เซ็นต์ชนะ ว้าย สวัสดีครับ คิกซี่อยู่ในพุ่มคิกซี่ คิกซี่อยู่ในพุ่ม คิกซี่อยู่ในพุ่ม ว้ายแวนทำแบบนี้ได้ไงทำแบบนี้ได้ไงเพื่อนทำแบบนี้ได้ไง เพื่อนทำแบบนี้ได้ไงแวนทำไมโอ้ ดูเลือดหมดก่อนนะทุกคน แล้วมึงไปไหนกันเนี่ยแวน มึงก็เดินตามกูมาต้นๆแล้วมันก็เคยโดนออกไปตอนที่กูเข้าไฟเนี่ยนะ ทำไมมึงไม่รอรัดกูวะไอแวนโอ้โหอะไรอ่ะ เนี่ยแหละผมตัวผมเองทุกคน โดนรัดก็ละโดนรัดก็ด่าพอไม่มารัดก็ด่า นี่แหละชีวิตของ ดิปโป้เม็ดเขียว เม็ดเขียวเนี่ย ระดับอะไรวะระดับตำหารอะไรวะ ไว้วัชปกิโม แตก เก็บหนึ่งคิวนะ ไอ้บับมา เอามาก่อน ต่อ วัชปกิโม สนใจอะไรเอามาก่อน ยังไงต่อ เมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดีกดรัวๆเลยสัตว์ เพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วกูตบแรงสัตว์แมวเขียวกินตับแมวเขียวกินตับ แตก double kill ตอนนี้ดูเหมือนเกมจะดีนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เราก็เก็บสองมาได้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 Oh, get back. Fuck you. Oh my gosh. แน่จริงแกก็เข้ามาเลย ทำไมน้อง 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 ทำไมน้องกลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยนะน้อง triple kill เก็บไปดีครับ <laughs> แตกหมดตี้ เข้ามาล้วงเลยอ่ะ โดนไปดีน้อง น้องชายโดนไป สวยครับแวน ผมเจอคนเดียวกับตาเมื่อกี้แล้วกูแค้นตาเมื่อกี้มากเลยที่มึงโยนเกมไป รู้สึกว่าฟอร์เรนมันโยนเกมอะตามเมื่อกี้ใช่ไหม ต้องคิดเองวะ แล้วตอนนี้เราก็ สวย นี่มันโยนเกมจริงนะ สาม ผมโดนแวนลัดนะครับ แต่ผมก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็จบไปได้อย่างสวยงามนะครับ ตามเมื่อกี้คือ บรามากๆจังหวะนี้นะผมก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนที่คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบาย